วิธีการสั่งจิตให้แฟนเลือกเราคนเดียว การขายไอเดียให้เขาคลั่งรักคุณ จงจำไว้ครับว่าชีวิตนี้จงอย่าเป็นแค่คนรัก แต่จงเป็นคนที่เขาใฝ่ฝันอยากได้ แล้วเขาจะเลือกคุณไปตลอดชีวิตครับ คือการขายไอเดียเนี่ยครับ มันคือกฎของการขังความคิดมนุษย์ครับ มันเหมือนการที่คุณสร้างกรงขึ้นมา คือความคิดคนเราเนี่ยครับ เมื่อคุณขังความคิดไว้ ว่าให้คิดตามคุณหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ความคิดของมันจะกระโดดไปหาคนอื่น หรือมือที่สามไม่ได้ แต่ถ้าคุณขังมันไว้ไม่ได้ มันก็กระโดดไปหาคนอื่น มันก็ยังคิดว่าเอ้ย มันยังสามารถหาคนที่ดีกว่าเราได้อีกนะ แล้วถ้าคุณยิ่งปล่อยสถานการณ์แบบนี้ไว้ไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายแล้วชีวิตเขากับคุณจะค่อยๆห่างกันออกไปขึ้นทุกที แล้วคุณจะดึงเขากลับมาอยู่ในเลนความสัมพันธ์ของคุณจะโคตรยากครับ มาดูงานวิจัยนี้ครับ เหมือนตอนที่คุณซื้อบ้านอ่ะการเปรียบเทียบเหมือนเหมือนตอนคุณซื้อบ้าน คุณไม่ได้ซื้อแค่ตัวบ้าน แต่คุณซื้อคุณภาพของชีวิตที่จะเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น ความรักก็เช่นเดียวกัน เขาไม่ได้เลือกแค่ตัวคุณ แต่เขาเลือกชีวิตที่จะมีร่วมกันกับคุณ จากมหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ พบว่าคู่รักที่มีเป้าหมายชีวิตร่วมกัน และวางแผนอนาคตร่วมกัน มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะยืนยาวมากกว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันไปวันๆถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์